วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระเทพญาณวิศิษฏ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำผู้สนับสนุนกองทุนการศึกษา โรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนทุนการศึกษา โรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ และรับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสนี้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการที่ปรึกษา พร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากร โรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอับดุลเราะห์มาน อับดุลอาซีซ อัลซุฮัยบานี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางอัฟฟาฟ ฮามัด อัลชายะ ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย